โอเคก็สวัสดีวัยรุ่น all star ทุกคนนะครับผม ในวันนี้ก็อยู่กับ Smile Boy Channel คนดีคนเดิมนะครับผมก็มาถึงกับการฟาร์ม damage ด้วย Baby อี พี ที่สามกันแล้วนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับผมมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับผม นั่นก็คือการมาของเจ้ามิฮอกหกดาวนั่นเองทำให้นะครับในวันนี้นะครับเราจึงทำการเปลี่ยนตัวพระเอกของเราครับผมจากเบบี้สามนะครับเป็นมิฮอกนะครับผมเพราะว่ามิฮอกเนี่ยเมื่อเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนกับเบบี้แล้วเนี่ยมันโหดกว่าเบบี้นะครับผมเออเราก็เลยจะเปลี่ยนจากเบบี้เป็นมิฮอกแทนนะครับผมนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับผมอ่าซึ่งเซตในวันนี้นะครับที่เราจะเลือกใช้นะครับก็จะมีนี่เลยครับผมมิฮอกนะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม แล้วก็เป็นคูซันนะครับก็เลเวลอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับห้าสิบเก้าเองนะครับผม แล้วก็อิจิโกะใส่ off นะครับเพื่อ slow air ได้ slow พื้นได้นะครับผมบลูมา เออร์วิน แล้วก็สปีดวากอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมบลูมาก็เช่นกันก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม เมื่อเราเข้ามาถึงแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยครับวางสปีดวากอนไปก่อนเลยครับผมตรงนี้ละกันอ่าเลือกโหมดปกติครับผมบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับพี่ครับทำไมลอลิงต้องกระดกลิ้นนะครับก็เพราะว่าพี่เอาลิงไปใส่ไว้ในเรือครับผมเพราะฉะนั้นรอลิงมันก็เลยต้องกระดกลิ้นนะครับทีนี้ก็ฟาร์มกันไปยาวๆครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับในช่วงแรกๆนะครับผมฟาร์มกันไปเรื่อยๆฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ ชิลๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราก็ทำกันมาตั้งสอง อี พี แล้วนะครับใน อี พี นี้เปิดตำนานใหม่กับมีฮอกนะครับผมมันก็จะชิลๆนิดนึงนะครับแต่บอกเลยว่าใน อี พี หน้านะครับผมจะเป็น อี พี ที่เริ่มตึงขึ้นแล้วนะครับผมเพราะเราจะเริ่มไปใช้โกโจกันแล้วนะครับอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมในการที่เราเปลี่ยนจากเบบี้เป็นมิฮอกนะครับนั่นทำให้เราไม่สามารถวางมิฮอกตอนเริ่มได้เหมือนเบบี้นะครับผมเพราะว่าเบบี้ใช้เพียงแค่ห้าร้อยกว่าเองนะแต่มิฮอกใช้ตังค์ตั้งหมื่นเราก็ต้องไปวางตัวอื่นแทนนะครับผมก็เหมือนเดิมฮะเราก็จะปล่อยสี่ตัวนี้หลุดเข้าบ้านเราไปเหมือนเดิมนะครับผมจริงๆจะปล่อยสักห้า หก เจ็ด แปดตัวก็ได้นะฮะก็ไม่เป็นไรฮะพอแค่บ้านเรายังมีเลือดเหลืออยู่สักหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้วนะในเว็บนี้เดี๋ยวผมวางดูมาเลยฮะ อ๋อเดี๋ยวเราจะวางคูซันไว้สักประมาณเดี๋ยวเล็งดีๆก่อนประมาณ ตรงนี้ละกันนะครับผม แล้วก็ในเวฟที่สิบหกครับเราต้องวางมีฮอกไปก่อนหนึ่งตัวครับผม เพื่อให้มันตีตัวแอร์นะฮะ นี่วางปุ๊บโคตรหล่อโคตรเท่ และในตอนนี้ครับผมเราก็อัพตัวฟาร์มตังตันหมดแล้วครับผม เราก็จะเริ่มมาวางจัดเซตทีมกันก่อนเลยนะฮะจัดวางทีมก่อนเออเริ่มวางมีฮอกไปก่อนเลยตัวหลักของเรานะเราต้องวางไปก่อน โอเคตอนนี้เมื่อเราวางครบแปดตัวแล้วทีนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องมาจัดวางเจ้าอิจิโกะให้เรียบร้อยนะครับผมไปวางไปเลยฮะ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมา ไอ้ตรงข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยค่อยวางทีหลังก็ได้เนาะ หกเจ็ด แปดแล้วเราก็มาอัพอิจิโกะไว้สักตัวสองตัวก่อนนะครับผมก็ ไม่เป็นไรฮะทำไปตัวหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วก็มาปีเขาให้มันตันสักตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปไล่วางอิจิโกะไล่ไล่อัพอิจิโกะทีหลังนะครับผมไม่ต้องรีบฮะค่อยๆเล่น สำหรับใครที่ฟาร์ม damage นะครับผมก็ set set เออร์วินไว้เลยก็ได้นะครับประมาณสักตรงนี้ละกัน โอเคครับผมก็วางได้อย่างสวยงามนะครับผม อ่ะ ทีนี้ เหลืออะไรอ่ะเราน่าจะเซตทุกอย่างเสร็จหมดแล้วมั้ง อ้ออันนี้นะครับเราต้องตั้งเป็น last นะครับสำหรับไอ้คูซันตัวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้มันแช่แข็งทางนี้นะครับผมแล้วก็ใครฟาร์ม damage ก็ buff buff ไปนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราอัพ อัพมีฮอกให้มันตันให้ได้ทุกตัวหนึ่งก่อน เราเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอา damage เราให้มันตันตัวหนึ่งก่อน อ่ะ ใน wave ที่ยี่สิบหกครับพี่ได้มีฮอกตันหนึ่งตัวละถ้าไม่อัพอิจิโกะอาจจะตัน wave ที่แล้วก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันทีนี้พอเราได้ตันตัวหนึ่งแล้วเราก็เริ่มเซตเลยเริ่มวางแผนเลยไล่อัพอิจิโกะเลยอย่าลืมนะว่าจุดนี้เราต้องวางตัวหนึ่งนะครับผมใน wave ที่สักเท่าไหร่ดีสักห้าสิบแล้วกันเออประมาณนั้นแหละ ไล่อัพให้หมดเลยฮะแล้วก็เช็คด้วยนะตั้งเป็น last ส่วนบางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยพี่แบบไหนตั้ง first แบบไหนตั้ง last ไอ้เรื่องนั้นก็เดี๋ยวค่อย ค่อยมาสอนทีหลังนะฮะค่อยมาเคลียร์ทีหลังคือ เอาเป็นทีละอย่างไปนะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยฮะคุณอยากจะเล่นแบบ first แบบ last แล้วแต่ตัวนี้เราตั้งเป็น first นะครับ เหตุผลที่ตัวนี้ต้องเป็น first เพราะว่า เห็นไหมครับเราจะให้มันแบบ ครอบคลุมทั้งตรงนี้เลยนะ เผื่อแบบมีตัววิ่งมาใช่ไหมมาถึงตรงนี้ปุ๊บตี แล้วมีตัววิ่งมันวิ่งแซงมาอีกเราก็จะตีตัวที่มันหลุดไปข้างหน้าก่อนเสมออ่าตอนนี้เราเหลือวางอิจิโกะได้อีกหนึ่งตัวใช่ไหมโอเคครับ อีกหนึ่งตัวก็คือวางตรงนั้นก็มันจะวางคูซันได้ประมาณไม่แน่ใจว่าเราจะคูซันได้ประมาณกี่ตัวนะ น่าจะสักสองตัวแหละสองสามตัวประมาณนี้แหละมั้งอ่ะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็กดใครฟาร์ม damage ก็กด buff เออร์วินไปเรื่อยๆฮะแล้วก็อัพมีฮอกไปเรื่อยๆครับผมแล้วเดี๋ยว wave ห้าสิบเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง ใน wave ที่สามสิบสาม มีฮอกตัวที่สองของเราก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมใน wave ที่สี่สิบครับที่ได้มีฮอกตันไปอีกหนึ่งตัวครับผมสามตัวตึงๆจ้า ตอนนี้ก็ wave ที่สี่สิบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเช็คเลือดเจ้าพวก monster นิดนึงนะฮะ สองหมื่น สองหมื่นแปด ประมาณ สองหมื่น ใช่ไหมอิจิโกะ damage สามหมื่นนะครับก็ เดี๋ยวเรารอให้เลือดมอนมันเกิน damage อิจิโกะก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปวางอิจิโกะข้างหน้านะครับผมใน wave ที่สี่สิบหกครับพี่ได้มีฮอกตันมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม เจ็บคอเหี้ย <coughs> ก็ไหนๆก็ได้มีฮอกตันมาอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเราก็ไปเช็คเจ้าเลือดพวกนี้อีกสักหน่อยหนึ่งฮะโอเคมันมีเลือดหนึ่งแสนแล้วนะครับผมเราวางอิจิโกะได้เลยนะครับ ไอ้ วางเข้าไปตึงๆครับผมโอเค ทีนี้อิจิโกะของเราก็เซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เช็คกันนิดนึงนะครับผมตัวแรกตั้งลาด ตัวสองลาด ตัวสามลาด ตัวที่สี่ลาดตัวที่ห้าลาด ตัวที่หกลาดตัวที่เจ็ดลาด ตัวที่แปด first โอเคครับผมครบทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะเออวงเออวินอะไรก็เซตเรียบร้อยแล้วนะครับ คูซันตัวนี้นะครับต้องตั้งเป็นราสเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราลองอัพหน่อยสิให้อัพให้มันเปลี่ยนท่าคือมันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่เพื่อเปลี่ยนท่าวะเนี่ย โอ้สามแสนเลยเหรอ อ่ะอัพไป โอเคประมาณนี้ เปลี่ยนท่าเรียบร้อยอืม คือใจจริงผมคิดว่า เดี๋ยวต้องอาจจะเอามาวางแถวนี้เพิ่มนะฮะยังไงดี คืออยากให้มันแช่แข็งถึงข้างหน้าเดี๋ยวเราวางตรงนี้เพิ่มสักตัวหนึ่งแล้วกันประมาณไหนดีประมาณนี้เนาะ ได้ป่าวะได้อยู่แหละอ่ะหนึ่งสองสามปั๊บ โอ้โหโอ้ยพอดีเลยทุกคนดูดิ นะ กรวยมันพอดีเลยนะกรวยนะไม่ใช่กอไก่นะกรวยนะไม่ใช่คอควายนะทุกคนฟังดีๆก็ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับผม แล้วก็ตั้งเป็นลาสโอเค ซึ่งตัวนี้เราจะไม่อัพตันนะครับผมเราจะเอามาไว้แช่แข็งให้พวกนี้โดยเฉพาะนะจะเสียตังค์กับเจ้าคูซันไปเยอะละเยอะเกินไปละจะทำให้มีฮอกเราช้าลงนะฮะ เดี๋ยวได้มีฮอกตันช้าลงตอนนี้สี่ตัวแล้วนะครับผมใน wave ที่ห้าสิบสามมีสี่ตัวแล้ว ก็มาอัพตัวที่ห้ากัน คือบอกตรงถ้าไม่ไปอัพเจ้ามีฮอกนี่เอ้ย ถ้าไม่ไปอัพเจ้าคูซันนี่น่าจะได้มีฮอกตันแล้วนะตัวเนี้ยเออไม่เป็นไรมันเป็นการทดลองนะมันคือการทดลองโอเค wave ที่ห้าสิบห้าครับมีฮอกตัวนี้ของเราก็ตันแล้วครับผมเป็นตัวที่ห้านะครับผมก็คาดว่าตัวที่แปดน่าจะตันประมาณ wave เจ็ดสิบมั้ง ใน wave ที่หกสิบสองนะครับพี่ก็ได้มีฮอกตันมาอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่เท่าไหร่วะ เป็นตัวที่หกเว้ยตันไปหกตัวแล้วนะครับคือเอฟเฟกต์มันบึ้มบั้มมากเลยดูยากนิดนึงนะครับผม ใน wave ที่หกสิบเก้านะครับผมมีฮอกตัวที่เจ็ดของเราก็ตันแล้วนะครับและในตอนนี้นะครับเจ้าพวกมอนพวกนี้นะครับมันก็เริ่มจะเดินออกมาจากจุดเกิดได้แล้วนะครับผมผ่านอิจิโกะตัวแรกมาได้แล้วนะครับผมอ่ามอนมันเริ่มอืดขึ้นแล้วนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น wave เจ็ดสิบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ buff เออร์วินแล้วนะครับผมไป buff ไปเฮ้ยใน wave ที่เจ็ดสิบห้า มีฮอกตัวที่แปดของเราก็ตันแล้วครับผมตอนนี้ตันครบแปดตัวแล้วนะเช็คนิดนึงเช็คนิดนึงเช็คนิดนึงโอเค ตันครบแปดตัวกับเอฟเฟกต์สุดเท่ของเขานะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอฟเฟกต์สุดเท่จากดาบโยรุของเขานะฮะ มา ต่อไปเราจะเริ่มอัพเจ้าคูซันก่อนเลยนะครับผมเอาตัวนี้ก่อนอ้าวคูซันตันหนึ่งตัวแล้วจ้า เฮ้ยบอกเลยว่าเติงๆโอ้มีตัวหนึ่งหลุดมาได้ถึงนี่เลยนะครับไกลมากเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มอนก็เริ่มหลุดมาไกลแล้วนะครับด้วยความเร็วในการวิ่งของเขาแล้วก็ บวกกับเลือดของเขานะฮะที่แสนจะมหาศาลนะครับผม ก็ทำให้มันเริ่มมาได้ไกลขึ้นนะครับเดี๋ยวเราวางคูซันต่อเพิ่มเข้าไปอีกเราจะอัพตันเป็นตัวที่สองนะฮะแล้วก็ buff damage เข้าไปครับผมตอนนี้ wave ที่แปดสิบเอ็ดนะครับก็ทำ damage ไปสี่สิบสอง สี่สิบสาม บี แล้วนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะอัพเจ้าตัวนี้ด้วยละกันเนาะ buff ไปครับผมอย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาดเราก็เช็คนิดนึงนะว่ามีตัวไหนแบบไม่ติด slow มาหรือเปล่าตอนนี้นะฮะผมเจอเป้าหมายหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวผมจะกด skill แช่แข็งไปก่อนเลยครับเอ้ยมันก็ยังไม่โดน slow ว่ะ ยังไงยังไงมันจะหลุดวะเนี่ยมันจะหลุดวะเนี่ย แช่แข็งไปอีกหนึ่งทีครับผม เอ้ยมึงไม่โดน slow เลยอ่ะโอ้โหเกินไป เอาจริงมันเกินไปนะ คือคือแบบมันมาแบบเพลินๆเลยตึงๆเลย เดี๋ยวผมจะแช่แข็งมันไปอีกหนึ่งทีโอเคมันโดน slow แล้ว แช่แข็งไปอีกหนึ่งทีฮะเอ้ามันไม่ติดแข็งว่ะผมว่ามันต้องรอดแน่เลยอ่ะตัวเนี้ย เออเฮ้ยไม่รอดตัวนี้ไม่รอดตัวนี้ไม่รอดฮะปรับ damage เข้าไปครับผมโอ้ไม่ไม่ไม่ เราจะต้องกดอีกหนึ่งตัวครับผม ระเบิดน้ำแข็งไอ้ตัวนี้ไม่แข็ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ไม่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 ตายเอ้ยยังรอดได้อยู่อีกวินึง อ๋อ ตอนนี้คือแบบลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยนะฮะโอเค น่าจะจบที่ตรงนี้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แปดสิบห้า wave ครับผม damage เจ็ดสิบห้า บี นะครับด้วยเซตนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะเซตนี้โอเคเลยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฟาร์ม damage ด้วยเบบี้เอ้ยไม่ใช่ฟาร์ม damage ด้วยมิฮอคบวกคุซันนะครับผมสำหรับเซตนี้ก็ถ้าใครชอบก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบอกเลยว่าคลิปหน้าตึงแน่นอนนะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายชวิง